สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สวนหลังบ้านนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับ Thuay Fu กับคลิป reaction อีกแล้วนะครับ ของค่าย Algorithm Project นะครับ ใช่แล้วรอบนี้เราเลือกที่จะหยิบเพลง Stardust ของ ORION มานะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันเป็นเพลงครบรอบใช่ไหมของ ORION และใช่ผมเห็น spoil แบบคร่าวๆว่ามันมีฉากแอนิเมชันอย่างนี้ฉากแอนิเมชันอย่างนี้แต่ ผมยังไม่ได้เปิดฟังเพลงนะครับเรามาดูพร้อมกันนะครับว่า เพลงนี้จะเป็นยังไง เรามาดูเลยดีกว่า ประมาณนี้เนาะ มันน่ารักเนาะ <laughs> ละอองดาว
หากว่าฉันจะเขียนเพลงรักขึ้นมาสักเพลง เพลงที่แทน
ตรงกับช่วงที่ ARP Trip พอดีเนาะ
ใครสักคน แต่เป็นเพลงหนึ่งเพลงที่รวมร้อยเรียงเหตุผลเป็นทุกคำตอบให้ฉันเขียนเพลงนี้
น่ารัก
พอถึงช่วงเวลาที่ผ่านเลยพ้นครบวันอีกปี มีทั้งเรื่องดี ไอ้ที่ไม่ดีก็เยอะไป
แต่มันทำให้เราเติบโตนะจริง
แล้วมันอุ่นใจ
จริงครับ
หาใคร ที่ไหนก็ไม่เจอเธอ มีแค่เธอ ไม่ว่าความจริงจนฉันฝันยังคงรักเพียงแค่ฉันเคยได้โชคดีแบบนั้นอ๋อฉันเองแหละ
วันนั้นที่พบกัน
เนื้อเพลงน่ารักมากเลยอะ
จะพรังพราวไม่ได้เลยเธอไม่มีละอองดาราอยากมีเธอไปแสนนานให้ทุกวันมีเธอคอยดูแลใจ
โอ้ยมีฉาก ตอนเย็นด้วย
ตัวฉัน ไว้
นี่น่ารักอะ
สิ่งที่ฉันเคยฝันเธอก็เข้ามาทำให้เป็นได้มากกว่าฝันได้เป็นคนสำคัญ ต่อคำถามที่ยังค้างคาว่ารักที่ได้มานั้นจริง ไหม รับมาได้ ไหม โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆถึงใจเธอให้มา
รับได้ครับ
เธอทำให้ฉันอุ่นใจว่ามีใครให้คอยเรียกหา
เอ้ยน่ารักมากเลย
เหมือนเธอ มีแค่เธอ ไม่ว่าเขาคิดชอบจะฝันยังคงได้เพียงแค่ฉันเคยที่โชคดีแบบนั้นหนอฉันเองแหละ
วันนั้นที่พบกันใจฉันเป็นดาวแต่ดาวนั้นจะพังเผาไม่ได้เลยถ้าไม่มีละอองดา อยากมีเธอไปแสนนาน
ให้ในทุกวัน
อู้มีฉากกลางคืนเอ้ย
ทุกคืนจะนอนฝันดี
หันหน้ามาแล้ว
ให้มีเธออยู่เรื่อยไป้
<laughs> อุ้ยน่ารัก โอ ย
ขอ
โอ้ยนั่งดูดาวด้วยกัน
เธอได้ ไหม อย่าได้ไป
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ไหนไกล ช่วยดูแลใจของฉันไม่แค่เธอ ไม่ว่าคนที่จบจนฝันยังคงรักเพียงแค่ฉันใครที่โชคดีแบบนั้นโอ้ฉันเองละวันนั้นที่พบกันทำไมฉันเป็นดาวแต่ดาวนั้นจะพร่างพราวไม่ได้ในถ้าไม่มีละอองดารา
โอ้ยเนื้อดีมาก
ว่าจะรักเธอ
มีแค่เธอ ไม่ว่าคนทิ้งโสดจนฝันใครคนนั้นที่ฉันรักมีเพียงแค่เธอเท่านั้นขอให้มั่นใจ
วันนั้นที่พบกันเธอสวยสักเท่าไรแต่วันนี้ใครนะใครสวยได้มากยิ่งกว่าฟ้าละอองดาราอยากมีเธอไปแสนนา
ไปแสนนา น อุ้ย
จะรักเธอเรื่อยไป
เฮ้ยทุกคนเห็นดาวไหม
อยู่กันไปนานๆนะครับ
ผมชอบฉากนี้นะครับ น่ารักดี กำลังแบบ อุ้ย <laughs> บาแบะ อุ้ยน่ารักอะ ตะปุกตะปิก ก็ เรียกอะไรนะ มันเป็นเพลงที่ ตอนแรกผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดดูเลย ไม่ได้ดูเลย แต่เห็นแบบทุกคนแบบวีดมาคร่าวๆแล้วว่าแบบมันเป็นเพลงที่ดีมาก มันเป็นเพลงที่แบบให้ความรู้สึกอบอุ่นใจ แล้วผมก็ เฮ้ยมันมีความแบบ มันมีความเจือความเอ็นดูอยู่ในเนื้อเพลงอะ แป๊บนึงจริงๆมันมีอยู่ท่อนหนึ่งที่ผมชอบมากๆแล้วผมแบบผมอยากพูดแต่ผมจะรอให้มันจบก่อน เนี่ยครับคือจะมีตั้งแต่ท่อนเนี้ยที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากคือผมเชื่อมั่นว่าสตรีมเมอร์ไม่ว่าจะเป็นสตรีมเมอร์เป็น VTuber หรือเป็นใครก็ตามทันทีที่เรามาเป็นบุคคลสาธารณะเวลาที่ เราได้รับความรักจากใคร ซึ่ง บางคนที่เป็นแฟนคลับอาจจะเคยเห็นแบบ RV ที่ตัวเองติดตาม ว่าเขาแบบบางครั้งเขาเหมือนเขาไม่ค่อยมั่นใจในการแบบบางคนเขาอาจจะดูมั่นใจแหละแบบเขาเหมาะกับการที่เขาอยู่ตรงนี้จริงๆใช่ไหมแต่ในใจจริงๆเขาอาจจะกำลังไขว้เขวอยู่ก็ได้ว่าแบบอยากได้รับคำตอบจากทุกคนนะครับโอ้ยผมจะร้องไห้ผมขอโทษ เสียงผมสั่นนิดนึงนะครับขอโทษนะ <coughs> มันเป็นผมเชื่อแหละมันเป็นคำถามที่ สามหนุ่มอาจจะเคยสงสัยเพราะว่า เขาโดนกระแสหลายๆอย่างมาตั้งแต่เปิดตัวมาใช่ไหมครับ เพราะว่าแค่มีโอกาสมากกว่าคนอื่น แต่ผมเชื่อมั่นว่าแบบโอกาสของเขาอ่ะ เขาสร้างมันขึ้นมาเองตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เพราะว่าเนี่ย บาเบลก็เป็นคนหนึ่งที่ทุกคนก็ให้ความรักให้ความเอ็นดูเขาใช่ไหม เขาเป็นคนที่ค่อนข้าง nice เป็นคนที่ระมัดระวังในการคุยกับคนอื่นมากๆ แล้วในใจผมจนปัจจุบันผมรู้สึกว่าบาเบลเป็นคนที่ ให้เกียรติคนอื่น แล้วก็ระมัดระวัง มากๆว่าแบบสิ่งที่เขาพูดไปจะทำให้คนอื่นรู้สึกแย่ไหม แต่ผมว่าเดี๋ยวนี้บาเบลค่อนข้างเปิดใจให้บาแบะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เท่าที่แบบผมเห็นวิธีการหยอกล้อเล่นกันอะไรเงี้ย เท่าที่ผมเห็นนะ อย่าง ดากะอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะมีแบบเขาผมจะชอบเห็นของดากะว่าแบบเพราะผมเองก็เป็นจูมอเนาะผมปักเป็นจูมอตั้งแต่เริ่มต้นละ คือ ผมก็จะเห็นแบบจูมอแต่ละคนก็จะชอบแบบตัดไฮไลท์มาแบบ ก็ลูกพี่ซึนอะ แต่ไม่ซึนก็ชอบเหมือนกัน แล้วใช่ตั้งแต่เริ่มต้นอะผมจะเห็นว่าแบบตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาทุกคนล้วนเคยเห็นว่าดากาโปะบางทีเวลาที่แบบเราพิมพ์บอกรักไปอะไรไป ซึ่งบางทีดากะจะพิมพ์แบบเอ้ยไม่ใช่จะพิมพ์จะพูดเชิงแบบคล้ายๆปฏิเสธ แต่ก็แบบไม่ได้ตอบรับแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ หรือบางทีก็มีปฏิเสธบ้าง อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็เริ่มแบบเรียกว่าอะไรนะ หลายๆคนก็เริ่มบอกว่าดากะเริ่มตรงกับใจมากขึ้นอะไรเงี้ยว่าแบบห่วงก็บอกห่วงชอบก็บอกชอบอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันอบอุ่นดีนะ เป็นแบบด้อมที่อบอุ่นกันมาก ของจานชัยก็จะเป็นคนที่คอยแบบคอยดูแลอีกสองคนใช่ไหมครับ แล้วใช่ผมรู้สึกว่าจานชัยเป็นคนที่มีภาระหน้าที่การงานค่อนข้างเยอะนะครับ เท่าที่ผมฟังนะ คือผมไม่ได้ไปอยู่ตรงแบบกับกลุ่มแม่น้ำผึ้งหวานเท่าไหร่ แต่ผมเห็นแบบจากผ่านหน้าไทม์ไลน์เห็นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางครั้งหลายๆครั้งอ่ะ ผมรู้สึกว่าจานชัยเป็นคนที่คอยให้กำลังใจ ทั้งดากาโปะแล้วก็บาเบลเยอะมากๆนะครับ ผมมองว่าเขาเป็นคนที่ อบอุ่นจริงๆครับ บางคนอาจจะมองว่าแบบอาจารย์ชัยขี้แอคหรืออะไรเงี้ย แต่ผมมองว่า มันเป็นความมั่นใจที่ผมชอบนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำออกมาได้อะเขาต้องเป็นคนที่ เรียกเลยนะ รักแล้วก็แคร์รักแล้วก็แคร์ตัวเองในระดับมึงเหมือนกันถึงสามารถแสดงออกแบบนี้ได้ ใช่ครับ และใช่ เพลงนี้ช่วงท่อนนี้ก็คือเป็นท่อนที่ผมชอบที่สุดนะครับ
เธอก็เข้ามาทำให้เป็นได้มากกว่าฝันได้เป็นคนสำคัญ
เห็นไหม
ต่อคำถามที่ยังค้างคาว่ารักที่ได้มานั้นจริงไหม รับมาได้ ไหม
แล้วนั่นแหละครับ
โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆถึงใจ เธอให้มา
และเพลงเนี้ยจังหวะนั้นนะที่ผมนึกขึ้นมาได้ท่อนนี้จบใช่ไหม มันจะมีความแบบ เฮ้ย เรา เรียกอะไรนะ ผมเชื่อมั่นแหละมันเป็นคำถามที่มันอยู่ในใจอยู่แล้วตอนที่ระหว่างแต่งเพลงนี้ออกมา และใช่ครับจริงๆแล้วพวกเราเวลาบางทีการที่เรารักใครเขาเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องมีเหตุผลมากหรอกบางทีอาจจะแค่แบบเขาน่ารัก บางคนก็แค่เขา nice บางคนก็แค่ว่าเขาเป็นคนที่ ชอบเห็นอกเห็นใจคนอื่นก็ เหมาะแล้วไหมที่จะได้ความรักจากใคร ถ้ามีคนดูคลิปอยู่แล้วดูถึงตรงนี้นะครับคอมเมนต์บอกพิมพ์กันหน่อยว่าตั้งแต่เราอยู่ด้อมนี้กันมาเราได้อะไรแบบที่เป็นสิ่งดีๆจากด้อมนี้กลับมาบ้าง แบบความรู้สึกดีๆก็ได้แบบได้ที่พึ่งทางใจได้ความรู้สึกอะไรบ้างตอนที่แบบตั้งแต่เริ่มรู้จักกันกับด้อมนี้อะไรเงี้ย ผมอยากอ่านของแต่ละคนเหมือนกันครับ ใครอยากขายเมนตัวเองบ้างไหม มีใครขายเมนตัวเองบ้างไหมในนี้ <laughs> ยังไงก็วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ร่วมดูคลิป reaction เพลง Stardust ของ ORION นะครับ ยังไงก็ใครชอบเพลงนี้ก็อย่าลืมไปกดฟังกันเยอะๆนะครับ ไปแชร์โมเมนต์ความรู้สึกดีๆของกันและกันกันเถอะนะครับ เย้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ยังไง Thuay Fu ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย